วันหนึ่งเราก็จะเป็นสะใภ้นะ บ้านจันกิมหาอ่ะ
เก่งนะวันเนี้ย เพื่อนสาวแต่อยากเป็นแฟนได้ไหมคะ
ไม่ได้เพื่อนสาวคือเพื่อนสาวค่ะ
แต่ดีนะแต่ดีดีให้เสื้อไปแล้วให้เสื้อไปแล้ว
ขอด้วย
กินชานมยัง กินชานมยัง โอ้
แต่ว่าหวานน้อยมาก
ทำไมไม่สั่งหวานร้อยอ่ะ
แต่คนข้างๆหวานมาก อะไรอ่ะคนข้างๆหวานมากเคยกินแล้วเหรอ
อ้าว
สเต็กเลยอ่ะสเต็กเลยอ่ะ พี่ซีน่ะเหมือนเนื้อเลย
เบคตรงนี้หน่อย
เนื้อปูอ่ะ
โอ้
อะไรนะ เจอกันวันที่10นะ เจอกันนะคะ
เบค
ทางร้านไหนคะทางร้านไหน เคเลยหนูจะไปตอบผม
ทางนี้ด้วยค่ะทางนี้ด้วยทางนี้หน่อย
Look at me, look at me, here, here, look at me. Ah, thank you.
เบคเรียนภาษาจีนเป็นไงบ้าง เรียนภาษาจีนเป็นไง
ขา
94622
ได้เหรอ
อาวิลลี่ เขาจะถ่ายอ๋อเหรอ
จะไล่มาแบบนี้นะ
จบที่ตรงนั้น
เบสเรียนภาษาจีนเป็นไงบ้าง เรียนภาษาจีนเป็นไง
ขา
แล้ว
basic อยู่เลย
หรอ
ยากไหมคะ แต่ก็อยากเรียนก่อนที่จะได้ไปที่นั่น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันแล้วแบบ properly
What are you saying? What are you saying? Can you speak English?
Oh yeah, so we're gonna start learning Chinese soon.
Maybe English, okay. English, okay.
Yeah, yeah.
คุกกี้ Korean.
อ๋อเด้
โอ้ย
จีบบ่อยนะ
เออ
หวงเหรอ
เขาจำได้นะ
เออ
เขาเล็งมาแล้ว
ตลอดไป
โอ้ย
ปวดไหล่ปวดคอ เมื่อวานก็ไปนวด
ไปกับใครอ่ะ
แปลกๆเมื่อวานไปนวดกับพี่ฟี
อ๋อ
ไปก็ไม่พอละ น้ำจะใส่ผม ลมเย็นเนาะตอนแรกหนูว่าร้อน
ร้อน ร้อนค่ะ
ใจเย็นใจร่มส่งแมวในกลุ่มแล้วมันก็ร้อง ไม่สะบัดเลย
ชื่อเหมือนแฟนเราเลยอะค่ะ
เขาจำได้นะจำหมัดแมว หมัดแมว แมวหมัดแมวฮะ
เบื้องหลังฉากนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
จริง ๆ มันเป็นซีนที่หนูชอบที่สุดด้วยซ้ำซีนที่ทะเลที่ขอแต่งงานหนูชอบที่ม่อนเป็นคนขอแต่งงาน คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามันจะมีการงอนกัน
ครับ
นิดนึง เพราะว่า
เดี๋ยวก่อนจะเล่าต่อ เขาบอกว่าฉากที่บอกว่างอนกันนิดนึง แฟนๆเขาบอกงอนกันจริงๆเหรอ ตอนนั้นคือในนอกเรื่องงอนกันจริงๆใช่ไหม ใช่ไหม
ก็
มันไม่ได้เชิงงอนหรอกมันคือการไม่ปรับความเข้าใจกันมากก่ว่าใช่
ใช ใช่
มีหน้า inner แรง
ต้อง ใช่ต้องคุยกันค่ะตอนนั้น
คุยกันคุยกัน
แต่ว่าพอคุยกันก็ทำให้สนิทขึ้นค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นปกติของการทำงานมันจะมีปัญหา
ใช่
ครับ
มีอะไรที่แบบ
ใช่
คนสองคนเขาก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
Good morning ค่ะที่รัก
ขออีกสักรอบได้ไหมคะ
Good morning ค่ะที่รัก
เสียงหน่อย
เขาหัวเราะไปเลย